爱你中国，
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังทุกท่านที่คิดถึงนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน ส่งความสุขให้ทุกท่านด้วยนะคะ และขอพระเจ้าอวยพร เราไปติดตามนะคะสำหรับ 10 ซีรีส์ยอดนิยมในช่วงครึ่งปีแรก ที่มีการจัดอันดับโดยเว็บไซต์วิจารณ์บันเทิง ชื่อดังของฝั่งจีนอย่าง Douban ซีรีส์จีนออกมาเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ โดยเฉพาะซีรีส์ในแนวย้อนยุค ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่ทางรัฐบาลจีนนี่ต้องออกมาเบรกเลยนะคะ ว่าเพลาๆการสร้างซีรีส์ในแนวย้อนยุคลงนิดนึง แต่ตอนนี้นะคะซีรีส์ในแนวย้อนยุคค่ะก็กลับมาบูมกันอยู่เหมือนเดิม ด้วยเนื้อหานะคะที่หลากหลายออกไป ให้เราได้ติดตามกัน และสำหรับที่Doubanก็มีการนะคะให้คะแนนด้วย เราไปดูนะคะว่าจะตรงใจเราไหม ทั้ง 10 เรื่องด้วยกันมี 7 อันดับค่ะ แวมจะเริ่มจากลำดับที่ 7 ก่อนนะคะลำดับที่ 7 เนี่ยมีซีรีส์ที่คะแนนเท่ากันถึง 3 เรื่องสำหรับซีรีส์ในแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ เว็บไซต์Doubanให้คะแนนที่ 5.8 ไปดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง และจะโดนใจคุณไหม Doubanให้ 5.8 นะคะเราอาจจะให้เต็ม 10 เพราะว่าเราชอบซีรีส์เรื่องนั้นๆ เรื่องแรกค่ะ The Blue Whisper หรือว่าชื่อภาษาไทยทาสรักปีศาจนำแสดงโดยคุณเหรินเจียหลุนค่ะ และคุณตี๋ลี่เร่อปา สารย่อๆค่ะจี้อินเหอผู้พิทักษ์กฎซ้ายของหุบเขาบัญชาปีศาจนั้นได้รับมอบหมายจากลูกค้าคือองค์หญิงซุนเต๋อให้ไปจับตัวปีศาจเงือกหนุ่มนะคะมาให้กับนาง พร้อมกับกฎ3ข้อ ข้อแรกคือต้องให้แบบพูดได้ ข้อที่2ต้องเปลี่ยนหางให้เป็นขา และข้อสุดท้ายต้องให้ปีศาจเงือกนั้นจงรักภักดีต่อองค์หญิงซุนเต๋อผู้เดียวตลอดไป เพื่อแลกกับการได้ตำแหน่งหัวหน้าหุบเขาปีศาจจี้อินเหอค่ะ ก็ได้ทำสำเร็จไป2ข้อ แต่ว่าข้อสุดท้ายนี่อาจจะทำได้ยาก เพราะว่าปีศาจเงือกหนุ่มฉางอี้ ก็ติดกับเธอเนี่ยงอมแงม คุณเดินเจียลุ้นนะคะรับบทบาทฉางอี้ค่ะ ปีศาจเงือกหนุ่ม เจ้าปลาหางใหญ่ที่มีใบหน้างดงาม เส้นผมก็ยาวสีน้ำเงินแบบสวยมากๆ ดวงตาก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกับน้ำทะเล คุณตี๋ลี่เร่อปารับบทบาทเป็นจี้หวินเหอ ผู้พิทักษ์กฎซ้ายของหุบเขาบัญชาปีศาจและก็เป็นลูกบุญธรรมของเจ้าหุบเขาด้วย พระนางนี่หล่อสวยอย่างที่สุดจริงๆนะคะ ต้องขอชื่นชมในส่วน costume ด้วยค่ะ สวยงามมากๆ 5.8 คะแนนจากเว็บไซต์Doubanค่ะ เรื่องต่อมา เทียบท้าปัทภีตรงนี้ก็ถือว่าดังมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ กวาดคะแนนในเรื่องราวของความชอบไปได้เยอะมากๆ และระดับคุณหยางหยางค่ะซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นของจีน และก็ยังได้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับคุณเจ้าลู่ซือนางเอกสุดน่ารักที่กำลังมาแรงมากๆ ซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่านะคะดัดแปลงจากนวนิยายชื่อดังของชิงหลิงเย่บอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรต้าตงนะคะที่มีราชวงศ์ตงเป็นผู้ปกครอง โดยแคว้นต่างๆก็ล้วนยอมสยบอยู่ใต้อำนาจและเชื่อฟังเฉพาะฮ่องเต้ที่ถือครองตรายาสิทธิ์เท่านั้น ต่อมาค่ะเกิดสงครามทำให้บ้านเมืองนั้นปั่นป่วนโกลาหลอย่างมาก ซึ่งในขณะนั้นมีจอมยุทธผู้เก่งกาจนะคะเป็นสตรีนามว่าไปเฟิงซี และก็สหายหนุ่มผู้หล่อเหลาสง่างามนามว่าเฮยเฟิงซีพวกเขาก็เป็นเหมือนคู่ตรงข้ามนะคะเหมือนขาวและก็ดำทักษะวรยุทธ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ท่ามกลางสงครามและความโกลาหลของโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ ดอกไม้แห่งความรักก็เริ่มผลิบานท่ามกลางเลือดที่เสียสละ คุณเจ้ารู้สึกการพลิกบทบาทที่ดูเติบโตมากยิ่งขึ้นและเธอก็ทำได้ดีจริงๆนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้กอบโกยคะแนนความรักมาได้เพียบเลยรวมถึงคุณหยางหยางนะคะสำหรับพระนางในเรื่องนี้ก็เคมีเข้ากันจริงๆกำกับการแสดงโดยผู้กำกับหยินเถาค่ะ 5.8 คะแนนจาก Douban อีกหนึ่งเรื่องสอบซีรีส์ที่อยู่ในอันดับที่ 7 1 ใน 10 ซีรีส์ยอดเยี่ยมยอดนิยม จากเว็บไซต์ Douban คะแนน 5.8 นะคะ ซีรีส์เรื่องชิวเหยียนยอดหญิงพลิกชะตานำแสดงโดยคุณเฉียวซินและคุณสุยเจิ้งซีคุณหลิวรุ่ยหลินคุณสีย่าถิงความยาว 34 EP ด้วยกันค่ะซีรีส์ย้อนยุคประวัติศาสตร์ความรักแล้วก็สืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องราวของชิวเหยียนนะคะบุตรีภรรยารองของตระกูลใหญ่ที่ถูกครอบครัวนั้นปฏิบัติไม่ดีต่อเธอแล้วก็แม่ก็ไม่รักเธอเท่าน้องชายมีเพียงแม่ใหญ่ที่รักและเอ็นดูเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆแต่เพราะว่าในชีวิตที่ต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายทำให้เธอต้องใช้ความสามารถความพยายามทั้งหมดที่มีในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆซึ่งในระหว่างที่ต้องเผชิญกับปัญหาและต้องต่อสู้กับคนรอบข้างก็ทำให้เธอได้พบกับเหลียงอี้ที่อดีตเคยช่วยเธอไว้ในวัยเด็กและยังเป็นเหมือนคู่หูในการสืบคดีในปัจจุบันคุณเฉียวซินนะคะรับบทบาทชิวเหยียนค่ะส่วนคุณสวีเจิ้งซีรับบทบาทเหลียงอี้ อันดับที่ 6 นะคะซีรีส์เรื่อง The Lady in Butcher's House Douban ให้คะแนน 6.2 คะแนน เรื่องราวของคูเจียวค่ะสาวขายเนื้อกับสีชิงเจีย ในอำเภอหนุ่มสุดหล่อนำแสดงโดยคุณจางหานยื่นค่ะแล้วก็พระเอกนะคะคุณถงเมิ่งสือซีรีส์ on air ทาง Mango TV เรื่องราวความรักค่ะต่างชนชั้นระหว่างครอบครัวค้าขายอย่างร้านขายหมูกับคุณนางที่ถึงแม้ค่ะแรกเริ่มจะเป็นบัณฑิตที่ยากไร้แต่เมื่อสอบคุณนางได้เขาก็ขยับฐานะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งซึ่งห่างกันมากกับครอบครัวของพ่อค้าเรื่องนี้นางเอกเนี่ยก็จะออกแนวสายบูค่ะคือดุดันใช้มีดแบบคล่องมากๆเธอก็จะประมาณว่าจัดการอันธพาลที่มารีดไถเงินได้ตั้งแต่ช่วงเด็กๆและโตขึ้นค่ะทุกคนก็ยิ่งกลัวนางขณะที่พระเอกก็จะออกแนวบอบบางดูอ่อนแอ แต่ว่าทรงภูมิแบบบัณฑิตเน้นใช้ความรู้ ใช้การเจรจามากกว่าการใช้กำลัง ใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถจะไปติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับ The Lady in Butcher's House นำแสดงโดยคุณถงเมิ่งสือค่ะ รับบทบาทซีชิงเจีย หรือว่าสุยหลานจิน บัณฑิตที่ยากไร้ แต่เมื่อสอบรับข้าราชการก็ได้อันดับที่ 2 ว่าที่นายอำเภอสร้างหยง และส่วนคุณจางหานยินรับบทบาทนะคะ หูเจียว หรืออาเจียวค่ะ นางเอกของเรื่อง สาวขายเนื้อหมูที่นิสัยแบบดุดัน แต่สามารถจัดการอันธพาลที่รีดไถเงินหน้าร้านได้ตั้งแต่ช่วงเด็กๆเลย เธอก็เป็นคู่หมั้นของซีชิงเจียค่ะ แต่ว่าเธอก็ไม่อยากแต่งงานกับเขา ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถจะไปติดตามกันได้นะคะซีรีส์เรื่องนี้ อันดับที่ 5 ก็เป็นหนึ่งซีรีส์ที่มีความสนุกสนานมากๆ พระเอกหล่อนางเอกสวย My Sassy Princess หรือว่าชื่อภาษาไทยค่ะ องค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ เป็นซีรีส์จีนในแนวพีเรียดโรแมนติกนะคะนำแสดงโดยคุณเจิ้งเย่เฉิง และคุณหยวนปิงเหยียน ซีรีส์ความยาว 22 EP เท่านั้นค่ะ on air ทาง iQIYI เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวขององค์หญิงหลิวหลิงนะคะ หรือว่าท่านหญิงฉางเล่อเธอมีนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ใจร้อนมากๆ ภายใต้ความกดดันของคนในตระกูลนะคะเธอเลยหาที่ระบาย โดยการไปที่หอเมาไม้นะคะอย่างที่เราได้ดูในซีรีส์นั่นแหละเพื่อที่เธอจะดื่มสุรา แล้วก็ดูบุรุษเต้นรำจนเธอได้มีโอกาสพบกับใต้เท้าเซินนะคะ ซึ่งก็เป็นองครักษ์เสื้อแพร แต่เท้าเซินก็ออกจะเป็นคนที่เย็นชา และเขากำลังตามหาล่าตัวคนร้ายอยู่ แต่ว่าเขาได้รับบาดเจ็บจนลงเข้าไปในห้องขององค์หญิงนะคะ เนื่องจากว่าเขาถูกแทงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ก็ทำให้เขานั้นล้มลงแล้วก็หมดสตินะคะในอ้อมกอดขององค์หญิงอย่างที่เราได้ดูในซีรีส์นั่นแหละ ซีนนี้แบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วคุณหยวนปิงเหยียนนั้นสวยมากในชุดสีแดงค่ะ พอได้สติเขาก็รีบหนีไป แต่ด้วยใบหน้าที่หล่อเหลาทำให้องค์หญิงนั้นชื่นชอบนะคะ ตกหลุมรักเขา แล้วก็ตามสืบเกี่ยวกับเรื่องราวของใต้เท้าเซินเพื่อที่จะเข้าใกล้ทำให้เขาสนใจ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็สามารถจะไปติดตามกันได้ค่ะทางอาชีอี คุณเจิ้งเย่เฉิงนะคะพระเอกสุดหล่อรับบทบาทใต้เท้าเซินหรือว่าเซินเยี่ยนหัวหน้าองครักษ์เสื้อแพร บุตรชายคนรองของตระกูลเซินคุณเจิ้งเย่เฉิงไม่ต้องห่วงนะคะ บทบาทนี้ผ่านฉลุยค่ะกับมาดที่นิ่งเย็นชาและดูไร้อารมณ์มาที่คุณยนปิงเยียนกันบ้างค่ะนางเอกที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบเพราะแวมก็ชอบเธอมากด้วยเช่นเดียวกัน จากเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรัก คุณยนปิงเยียนค่ะรับบทบาทท่านหญิงฉางเล่อหรือว่าหลิวหลิง ลูกสาวของท่านอ๋อง แต่ด้วยความเอ็นดูของฮ่องเต้เนี่ยก็เลยมอบยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับท่านหญิงฉางเล่อผู้คนในเมืองก็มักซุบซิบนินทาว่าเธอเป็นสตรีที่แบบชั่วร้าย แต่จริงๆแล้วเธอมีชีวิตที่น่าสงสารมากๆ แม่ก็เสียไปตั้งแต่เธอยังเล็กและถูกแม่เลี้ยงนั้นกลั่นแกล้งด้วยอย่างในเรื่องนะคะ แม่เลี้ยงก็ดูภายนอกเหมือนจะจิตใจดี แต่เวลาอยู่กับเธอสองคนนี่กลับร้ายกับเธอมากๆ องค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ค่ะ คะแนนอยู่ที่ 6.7 คะแนน องค์หญิงใหญ่อยู่บน อันดับที่ 4 นะคะเว็บไซต์ Douban นั้นให้คะแนนที่ 6.8 คะแนน ซีรีส์เรียกความยาวเพียงแค่ 26 EP เท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าซีรีส์นั้นจะสั้น แต่ก็มีผู้ชมจำนวนหนึ่งนะชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของการพัฒนาต่างๆของตัวละคร แล้วก็เนื้อเรื่อง ทุจริตการแย่งชิงอำนาจรวมถึงความโรแมนติก เว็บไซต์ Douban ก็วิจารณ์นะคะ บอกว่ามันเป็นความกลมกล่อมกำลังพอดี ไม่หวานมากจนเกินไป เป็นเรื่องราวย่อๆขององค์รัชทายาทที่มีความคลางแคลงใจในตัวองค์หญิงใหญ่ที่คอยว่าราชการหลังม่านมาหลายปี แล้วก็มีความสงสัยว่าองค์หญิงนั้นจะยักยอกเงินของราชสำนัก องค์รัชทายาทก็เลยได้ส่งนะคะกู้เฉียนชิง เข้าไปเป็นองครักษ์ให้กับองค์หญิง เพื่อที่จะค้นหาหลักฐานการยักยอกเงิน ตรงนั้นก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก เมื่อองค์หญิงใหญ่นั้นโปรยเสน่ห์เก่งมากๆ จากที่พระเอกเคยเย็นชาก็กลับหวั่นไหว ซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณฉีเซียเซียนะคะรับบทบาทองค์หญิงใหญ่ค่ะ และคุณจินเชารับบทบาทเป็นกู้เฉียนชิง องครักษ์กู้นะคะที่นิสัยเย็นชาเงียบๆแต่ว่าเก่งเรื่องของวรยุทธ์ ต้องบอกว่าพระเอกหล่อนางเอกสวยมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้ อันดับที่ 3 นั้นคะแนนอยู่ที่ 7.0 คะแนนค่ะ และเว็บไซต์ Douban นั้นให้คะแนน 2 เรื่องเท่ากัน เราไปดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกค่ะ The Killer is also Romantic เรื่องราวของคู่รักนักฆ่า ชื่อภาษาไทยนักฆ่าก็โรแมนติก เรื่องราวย่อๆนะคะก็เป็นเรื่องของเยี่ยนอูหมิงค่ะ รับบทบาทโดยคุณหยางเจ๋อและสือเซี่ยวเหนียนค่ะ รับบทบาทโดยคุณหูตันตาน ทั้งคู่นั้นก็เป็นนักฆ่าที่เก่งมากๆ โดยเริ่มเรื่องนั้นพวกเขาก็เหมือนคู่รักธรรมดาทั่วไปที่รักกัน และแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ต้องเข้าพิธีแต่งงาน โดยในวันเข้าหอต่างฝ่ายต่างก็ไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นนักฆ่า ทั้งสองก็พยายามปิดบังตัวตนที่แท้จริง พออยู่กันไปค่ะก็เหมือนจะรักกัน และยังไม่รู้ตัวตนของอีกฝ่ายด้วยว่าทำอาชีพอะไรทำงานอะไร และยิ่งนานวันพวกเขาความสัมพันธ์นั้นก็เริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นความรักที่มันลึกซึ้งมากขึ้น และความลับของคนทั้งสองคนก็เริ่มที่จะเปิดเผย และก็เปิดศึกที่ต้องเลือกระหว่างความรักและหน้าที่ บทบาทของเยี่ยนอูหมิงค่ะรับบทบาทโดยคุณหยางเจ๋อใต้เท้าเยี่ยนอูหมิงก็เป็นองครักษ์ของกษัตริย์ เป็นใต้เท้าที่หล่อมากๆนะคะ เบื้องหน้าเขานั้นก็เป็นทั้งหมอยาที่คอยรักษาผู้คน แต่ว่าเบื้องหลังเขากลับเป็นใต้เท้าหนุ่มที่จิตใจโหดเหี้ยมเทียบได้กับเป็นนักฆ่าที่คอยสังหารพวกกบฏ ส่วนนางเอกของเรื่องค่ะสือเซี่ยวเหนียนรับบทบาทโดยคุณหูตันตานหญิงสาวที่รูปงามเพียบพร้อมทุกอย่าง ภายนอกเธอก็ดูสวยงามค่ะ แต่จริงๆแล้วเธอคือนักฆ่าสาวผู้แข็งแกร่ง และอยู่ฝ่ายกบฏด้วย ลำดับที่ 3 อีกหนึ่งเรื่อง ลิขิตฟ้าชะตาเลิศรสซีรีส์ในแนวรักโรแมนติก comedy ย้อนยุคประวัติศาสตร์นำแสดงโดยคุณเหอรุ่ยเสียนและคุณหวังซิงเย่ความยาว 16 ตอนค่ะ 16 EP นอกจากจะให้คะแนนที่ 7.0 คะแนนแล้ว Douban ยังบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ใช่เฉพาะจะเป็นซีรีส์อิงประวัติศาสตร์อย่างเดียวแต่องค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างนี้ทำให้น่าทึ่งและน่าสนใจมากๆ เรื่องราวย่อๆค่ะก็เป็นเรื่องราวขององค์รัชทายาทจูโฉขุยนะคะ เป็นคนที่แบบสวยยาก แล้วก็ไม่มีฝีมือการทำอาหารของพ่อครัวแม่ครัวคนไหนที่จะทำอาหารถูกปากเลยสักคนเดียว และอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็บังเอิญได้พบกับหลิงเสี่ยวเสี่ยว ก็เลยเกิดติดอกติดใจกับการฝีมือการทำอาหารของเธอ และหลิงเซียวเซียวเองก็ต้องเผชิญความท้าทายหลายอย่างจากฮ่องเต้จิน และฮองเฮา ตามมาด้วยพระนางสนมลี แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากองค์รัชทายาทที่คอยช่วยเหลือแก้ไขวิกฤตนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า เธอก็มีทักษะการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมนะคะสำหรับหลิงเซียวเซียวทำให้ชนะใจคนในวังนั้นมากมาย หลายคนก็ชื่นชอบอาหารของเธอ สำหรับนางเอกของเรื่องนี้ค่ะ คุณเหอรุ่ยเสียนนะคะ รับบทบาทหลิงเซียวเซียว แม่ครัวฝีมือดีที่ทำอาหารได้แบบชั้นยอด และฝีมือของเธอนั้นก็เป็นที่ถูกใจองค์รัชทายาทเป็นอย่างมาก และส่วนพระเอกองค์รัชทายาทสุดหล่อของเรื่องนี้ คุณหวังซวิงเย่รับบทบาทองค์รัชทายาทจูโฉขุย เป็นคนที่เสวยยากนะ แล้วก็ปฏิเสธพ่อครัวและแม่ครัวครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะว่าฝีมือไม่ถูกปากนั่นเอง อันดับที่2นั้น Douban ให้คะแนนสูงมากๆที่ 8.1 คะแนน แวมก็สารภาพว่าแวมยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แต่อยากดูมากๆ on air ทางiQIYI คือโทนสีของซีรีส์มันน่าดูค่ะมันคลาสสิก สำหรับซีรีส์เรื่องสายลมแห่งหลงซี เป็นซีรีส์ในแนวจรชนสายลับสืบสวน แล้วก็สงครามค่ะระหว่างสองแคว้น ความยาวมีเพียงแค่ 24 EP เท่านั้นค่ะ ในเรื่องนี้คุณเฉินคุนรับบทบาทเฉินกงนะคะ หรือว่าซือจือจรชนสายลับแคว้นสู่นะคะ หรือว่าสู่ฮั่น ส่วนคุณไปวีค่ะรับบทบาทสินซีหรือว่าเสี่ยวเหอ รองหัวหน้ากองสันติบาล ทำหน้าที่ตรวจสอบสายลับ และเขาก็ถูกส่งไปให้ตรวจสอบไปตี้ หลังจากที่ไปตี้นั้นส่งข่าวผิดพลาด จนเป็นเหตุให้มหาเสนาบดีจูเก๋อเลี่ยงนั้นแพ้ศึกที่เจียถง ใครที่ชอบในแนวจรชนนะคะ สืบสวนสอบสวนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่น่าพลาดจริงๆ และคะแนนวิจารณ์มาถึง 8.1 เลยทีเดียว Douban นั้นชื่นชมเลยนะคะบอกว่าเป็นงานที่มีองค์ประกอบที่มันเป็นอะไรที่แรงกล้า เพิ่มศักยภาพของซีรีส์ องค์ประกอบต่างๆนะสงครามสายลับการแย่งชิงอำนาจ และก็เรื่องราวของตัวละครนะคะ แต่ละตัวที่มีความลึกลับซ่อนอยู่ในนั้น Douban ชื่นชมเลยนะคะ บอกว่าเยี่ยมมาก นอกจากคุณเฉินคุณและคุณไปวีแล้วยังมีคุณแองเจล่าเบบี้ด้วย เป็นซีรีส์ที่แวมชอบโทนสีจริงๆค่ะรวมถึง costume คือสวยงามและคลาสสิกมากๆเลยค่ะ อันดับที่ 1สำหรับซีรีส์ยอดนิยมนะคะในช่วงครึ่งปีแรกซีรีส์ในแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ของทางฝั่งประเทศจีน ที่เว็บไซต์Doubanให้คะแนนสูงมากๆที่ 8.7 คะแนนเลยทีเดียวซีรีส์เรื่องนี้กำลังครองใจมหาชนนะคนที่จีนรวมถึงแฟนๆซีรีส์ทั่วเอเชียด้วยเพราะเป็นการกลับมาแสดงซีรีส์ค่ะในรอบหลายๆปีของคุณหลิวอี้เฟยนางเอกของเรื่องซีรีส์เรื่องนี้คือสามบุปผาลิขิตฝันนั่นเองนำแสดงโดยคุณหลิวอี้เฟยและคุณเฉินเสี่ยวความยาว 40 EP นะคะซีรีส์ตอนนี้กำลัง on air อยู่ด้วยสำหรับบทวิเคราะห์ค่ะที่Doubanชื่นชมมากๆเลยในส่วนของความสามารถของนักแสดง ทั้งคุณเฉินเสี่ยวและคุณหลิวอี้เฟยค่ะความสามารถในการแสดงของทั้งสองท่านนั้นสูงมากๆคือดูแล้วอิน แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องราวด้วยจังหวะที่มันกำลังพอดีแล้วก็มีการสอดแทรกนะคะวัฒนธรรมต่างๆเข้าไปในเรื่องแบบที่มันไม่น่าเบื่อ สำหรับเรื่องราวย่อๆนะคะเป็นเรื่องราวของเจ้าพ่านเอ๋อค่ะเถ้าแก่เนี้ยร้านน้ำชาสกุลเจ้า หญิงสาวผู้มีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะแล้วเขาก็สนิทสนมกับซุนซางเหนียงคือแม่ค้าขายขนม แล้วก็ซ่งอินจางหญิงสาวผู้งดงามค่ะและเก่งเรื่องของการเล่นผีผาและเธอก็นับถือพ่านเอ๋อนะคะเหมือนกับพี่สาวแท้ๆอย่างที่เราเห็นในเรื่องนะคะและแล้วโชคชะตาก็นำพาเจ้าพ่านเอ๋อได้พบกับกู้เซียนฟานก็คือเขาไปดื่มชาในร้านเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนหน่วยมหาดเล็กพิเศษที่เดินทางมาสืบคดีลับเกี่ยวกับภาพวาดแต่ทั้งสองก็ไม่ถูกชะตากันเท่าไหร่ทว่าโชคชะตาก็เล่นตลกให้ทั้งสองนั้นเผชิญเหตุการณ์ร่วมกันเมื่อพระเอกของเรื่องถูกทำร้ายและเจ้าพันเอ๋อก็เป็นคนช่วยเหลือ เป็นซีรีส์ที่ยืนหนึ่งแทบทุกชาร์ตณเวลานี้ค่ะคุณหลิวอี้เฟยนะคะรับบทบาทเจ้าพ่านเอ๋อเถ้าแก่เนี้ยโรงน้ำชาสกุลเจ้าสวยเก่งฉลาดจิตใจดีและชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะตอนนี้คุณหลิวอี้เฟยนั้นแสดงออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะเปรียบประหนึ่งเหมือนว่าตัวละครตัวนี้มีตัวตนอยู่จริงๆการถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆผ่านสีหน้าแววตานะทำได้ดีมากๆส่วนพระเอกของเรื่องนะคะกู้เซียนฟานหัวหน้าฝ่ายสืบสวนหน่วยมหาดเล็กพิเศษนะคะ ฉายามัจจุราชจำแลงรับบทบาทคุณเฉินเสี่ยวค่ะตัวละครตัวนี้ก็เฉลียวฉลาดเก่งกาจเย็นชาหน้าเกรงขามนะคะต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆคุณเฉินเสี่ยวค่ะก็เรียกว่าตีบทบาทตัวละครตัวนี้เนี่ยแตกกระจุยจริงๆ ไร้ที่ตินั่นก็เป็นในส่วนของนักแสดงนำสองท่านนะคะพระเอกแล้วก็นางเอกDoubanให้คะแนนไปถึง 8.7 คะแนนค่ะ นั่นก็เป็น 10 ซีรีส์จีนนะคะที่มีคะแนนวิจารณ์สูงสุดบนเว็บไซต์Doubanสำหรับซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคค่ะครึ่งปีแรกของปี 2022 ผลงานแบบคุณภาพมากๆเลยทุกเรื่องค่ะ น่าตามดูตามเก็บสำหรับเรื่องไหนที่ยังไม่ได้ดูขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่รักซีรีส์จีนดาราจีนแล้วก็ความบันเทิงฝั่งจีนบ้านเราวันนี้แบมต้องบ๊ายบายไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ